ครับผมพี่น้องครับ นี่หลอดมันเลาะมึงเขาแล้วครับ หลกหญ้าเขาพี่น้องนี่นะครับ เขาพ่อน้ำ ถืกน้ำฝน กำลังสิขึ้นครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำก็นี่แหละครับ มีน้ำผมก็มี ผมก็ล้นพี่น้อง นะครับ เขาพี่น้อง นี่นะครับ หลกหญ้าเขาพี่น้อง หญ้าเก่าแล้วครับพี่น้อง หญ้าขนตาช้างนะครับ นี่คันแทเบิกใหม่ครับพี่น้อง มันจะไข่มานี่ไปจังซี่แหละครับนี่ บ่สั่นโยดครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง เปลงเบิดแล้วครับ นี่ครับ บ่มีตะไคร้ปลูกดันไว้นี่ เรียบร้อยเลยพี่น้อง นะครับ เขามีน้ำกำลังถืกปุ๋ยกำลังเขียวขึ้นครับพี่น้อง แต่ซุมนี่หญ้าหลกบ่ทันแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็กำลังเหลียวเห็นเขาครับพี่น้อง วางแรงกันตายเบิดแล้วครับ กำลังขึ้นเขียวขึ้นมาครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียสอบหนึ่งพี่น้อง เบิดทุ่งนี่นะครับนี่ ใส่หลายบ่ได้ เป็นเพลี้ยไฟตายเบิดเลยครับ นะครับนี่ บรรยากาศยามมื้อแลงเขียดตะนาจะหน้าฮ้องแก๊กๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ หญ้าพญาหลอดลกพี่น้อง หญ้าขนตาช้างหลายคักอีหลีพี่น้อง เป็นเที่ยวมาหลกลงสิแหละครับนี่ มือเล็กมือละน้อย นี่ครับนี่ เขาก็ได้พี่น้องเลย หลกเที่ยวหลกหญ้าเขา น้ำกัดตีนพี่น้อง มุ่นเบิดหรอ น้ำกัดเท้าครับ ภาคอีสานกับเฮาน้ำกัดตีนแล้วครับ โรคน้ำกัดเท้านั่นพี่น้อง ได้ขี้เผิ้ง 28 เท้าพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ไหลคอยพญาหลอดตันไว้พี่น้อง ตันให้เทิงไว้ ฟังข่าวคือว่าฝนสิห่างๆ ตกอยู่หั่นสิห่างก็เลย ตันไว้จักหน่อยครับ ลาบนี่ครับพี่น้อง ยามแล้งมันแล้งมามันอึดน้ำคัก นี่ครับนี่ ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง นี่นะครับนี่ ไม่หลอดตันไว้จักหน่อยพี่น้อง กำลังขึ้นมาครับ นะครับ เขียวพี่น้อง ดีใจขึ้นมาจักหน่อยแล้วครับ ได้ซื้อก็สิคือสิบ่ได้ซื้อหลายหรอกครับนี่ เอ้ย นี่หลอดปล่อยจิโปมมือพี่น้อง ก้นขี้ดินอัดเส้นแท้หันเห็น ก็เลยจับไว้ ปล่อยมันครับเล็ดตนพี่น้อง นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม นะครับ จิโปมพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง นะครับ ใครแต่บ่มีปลาพี่น้อง คันมีปลาเรียบร้อยแล้วสวบเติบเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นจากน้ำก่อน จิโปมให้บ่มักน้ำนี่พี่น้อง แต่น้ำบ่โดนตายครับนี่ จะไปใกล้ขวยมดแดงเด้อ ผู้บา นะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ นี่หลอดก็สิอวยเด้อพี่น้องบาดนี้ เมื่อยแล้ว นี่แหละครับนี่ กำลังเขียวพี่น้อง ค่อยลกหญ้าไปนำครับ นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง น้ำก็ไหลครับ นะครับนี่ ครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขาลุงครับพี่น้อง หญ้าเพิ่นบ่ค่อยมี เพิ่นดูพี่น้อง เพิ่นเที่ยวมาหลก แล้วครับ ฝุ่นขี้งัวพี่น้อง ปีหน้าพ่อใหญ่หลอดสิขี้งัวใส่อย่างเดียวเลยปีหน้า เกี่ยวเขาออกก็สิไถ ไถแล้วขี้งัวมาใหญ่ ใหญ่แล้วก็ไถกบไว้ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ตันไว้จังซี่แหละครับ ไหลพอจอกๆ นะพี่น้อง บรรยากาศครับ เขาไข่อยู่พี่น้อง เขาถึงน้ำแล้วกำลังฟื้นขึ้นมาครับนี่ ครับ กำลังเขียวพี่น้อง เขียวลงทงลงท่าก็เขียวแล้วครับ นี่ครับ นี่ไฮ่หนึ่งพ่อใหญ่หลอด หลกบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องพุ่น หญ้ามึงเนี่ยพุ่นครับพุ่น ดอนพุ่น นะครับ นี่นะครับ ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่หลอดพามาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา หลังจากเขาได้น้ำได้ฟ้าได้ฝนแล้วครับนี่ เขียวขึ้นมา มีแฮงจักหน่อยครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ